มาครับด่วนๆครับด่วนๆครับผมครับผม อาจารย์โรเบิร์ตครับสองครับพคหกเจ็ดครับ ครับผมครับ หลัง สลากครับผมรางวัล ออกนะครับเนาะครับผมรางวัลออกสลาก ครับผมกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ ครับ อันที่สิบเก้าศุกร์นี้ครับผมครับผมต่อต่อ ครับผมหวดที่สี่เนาะครับเนาะอาจารย์ครับผม ครับผมสรุปวันนี้ครับสรุปเลยครับผมสรุปเลยครับผมสรุปเลยครับผม สรุปเลยครับผมครับสามหวดที่อาจารย์ ครับผมไม่ผิดหวังครับเนาะครับเนาะไม่ผิดหวังครับผมสามหวดครับผมที่อาจารย์โรเบิร์ตที่เนาะครับเนาะครับเนาะครับเพื่อนๆครับครับคลิปซี่ครับผมได้ติดตามครับผม กูรูครับต่างๆเนาะครับเนาะครับผม ถ้ามีโอกาสได้ติดตามติดตามกูรูของทางช่องเนาะครับมีทางเดียวเนาะเนาะครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะครับเป็นกำลังใจช่องเล็กๆครับผมไม่มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายกลับไปลำบากเนาะเนาะครับผมบ่มีพี่น้องป้องปายก็จะได้ยุติเนาะครับเนาะถ้าเกิดในถ้ำเนาะครับเนาะก็เพิ่งมาเปิดครับผมครับได้ถือโอกาสครับผมเพื่อความบันเทิง เพื่อนๆที่ชอบตัวเลขเนาะครับเนาะครับเป็นแรงใจถ้ามีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับผมกับพี่น้องป้องปายครับผม พี่น้องป้องปายเลยครับผม ในการสนับสนุนครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้ท่านทำต่อเนาะสู่สังคมครับทางให้สังคมดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ครับผม ที่ชอบตัวเลขเนาะเนาะการชอบตัวเลขมีการเสี่ยงครับพอสนับสนุนสลากกินแบ่งเนาะครับเนาะถูกต้อง ครับผม ครับผมจับจ้องแล้วเนาะวันที่สิบเก้าอาจารย์เพิ่นว่าครับต่อเลยครับผมครับคือสามหวดไม่ผิดหวังนะหวดครับอัน หวดแรกครับอาจารย์ที่ให้มาเนาะครับเนาะครับมันครับสิบหก มีนาครับผมหกเจ็ดเนาะครับเนาะครับวิ่งตัวไหนครับวิ่งตัวไหนเต็มเต็มเลยครับครับ ของวันที่สิบหกมีนาเนาะครับเลขท้ายสองตัวเนาะครับเนาะล่างคือเจ็ดแปดเต็มเต็มครับโจเจาะเข้าเต็มเต็มวิ่งเลขวิ่งเข้าเต็มเต็มเลยครับเนาะครับไม่ดีใจกับเพื่อนๆครับ เอฟ ซี ของเพื่อนเนาะครับเนาะครับสอบครูตัว อาจารย์ไหนกัดตามอาจารย์นะครับผมครับนี่คืออาจารย์โรเบิร์ตครับไม่ผิดหวังครับข้อที่สองไปเลยครับข้อที่สอง หนึ่งเมษายนนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะครับเข้าเลขวิ่งอีกแล้วครับผมสองหวดติดเลยครับเลขวิ่งครับผมเลขวิ่งสองหวดติดเนาะครับเนาะตัวเจาะไม่เข้าครับครับเลขวิ่งเข้าเนาะนี่เป็นหวดที่สองเลขวิ่งเนาะเนาะตัวเจาะไม่เข้าครับหวดนี้เข้าเลขวิ่งครับเพื่อนครับผมต่อไปเลยเนาะครับเนาะหวดที่สามครับผมหวดที่สามครับนี่คือหวดสิบสามครับหวดที่สามของอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับสิบหกเมษายนครับเมื่อวานนี้นะครับผม ครับผมครับผมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะอาจารย์โรเบิร์ตก็วิ่งตัวไหนครับเต็มเต็มเลยครับผมวิ่งอะไรครับผมวิ่งเก้าครับตัวเจาะตัวเด่นครับผมไม่กลับเลยนะครับผมครับผมตัวครับเลขรองเก้าแปดเต็มเต็มเนาะครับเนาะตัวครับผมอาจารย์ว่ากลับเลยครับเนาะครับเนาะเลขโมครับผมหลายตัวครับผมเต็มเต็มเลยครับเข้าล่างครับผมสองตัวเลข ท้ายครับเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะครับอาจารย์ให้เก้าเจ็ดครับกลับได้ก็กลับเนาะอาจารย์ว่าครับผมเข้าครับผมเต็มเต็มครับผมสุดยอดสุดยอดเลยครับทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์ครับผมอาจารย์โรเบิร์ตเพื่อน ครับผมที่ได้ติดตามเนาะสิบสี่ของเราครับผมนี่ครับคือสามครับผม สามงวดไม่ผิดหวังเลยครับเลขวิ่งครับผมเข้าเต็มเต็มครับมีนาก็เข้าตัวเจาะนะครับเนาะครับงวดแรกครับมีนาครับแล้วก็ที่สองหนึ่งเมษาเข้าเลขวิ่งตัวเจาะไม่เข้างวดที่สามครับผมสิบหกเมษาครับผมเข้าเต็มเต็มเลขวิ่งเข้าสามงวดติดเลยครับเนาะสามงวดติดเลยครับผม สามงวดติดเลยครับผมได้เข้าตัวเจาะครับบนลงล่างๆเต็มๆเลยเนาะครับผมดีใจน้ำเพื่อนๆครับ เอฟ ซี เล่าเนาะพี่น้องตรงฝ่ายเดติดตามครับถ้าติดตามต่อเลยอาจารย์มันว่าครับวันที่สิบเก้าเนาะครับเนาะวันที่สิบเก้าครับผม ครับผมนี่ครับผมครับครับครับผมก็ดีดีใจเด้อครับผู้ที่ถูกรางวัลเนาะเนาะครับผมครับผมขอครับผมขอให้ครับผมสุขๆปังๆทุกท่านครับผมครับผม